เนาะ
ตอนนี้ฉันเห็นครบไหมเนี่ย
ปัดขึ้นไว้ด้วยนะครับปัดน้ำฝนผมแนะนำว่าปัดไว้ตลอดก็ได้ครับปัดนิดๆเพราะว่าไม่งั้นหิมะมันจะเกาะแล้วใบปัดเราทำงานหนักนะครับ09จุดธูปบอกให้ฟ้าเปิดเลย09
เดี๋ยว09ไปทำสะพานโค้งให้ฟ้าเปิดดีไหม
ยกปักตะไคร้
ปักตะไคร้
09ตัดขวาตั้งแต่ตรงนี้เลยเปล่าครับ
ได้เลยครับ09
แหม ได้รูปสวยหน้าเจดีย์เลยผม
9ตัดขวามาคู่00เลยคู่66เลย ดีองแรกเลย
ขอบคุณครับขอบคุณมากแหมได้ภาพสวยงามชวนไกด์ดีไหมเนี่ย
00เลยก็ได้ครับ
เข้ามาดิ02เข้ามา
00เลย09 00เลยครับ
โอเค พอพอพอ
โอเคจอดเรียบร้อยเอ๊ะ
ขึ้นเลยครับ
เขาบนรถ09ยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย
รถเหรอ หน้าไม่รู้ด้านหลังอยู่
ห้องน้ำอยู่ข้างหน้านะคะห้องน้ำอยู่ข้างหน้าซ้ายมือ
ห้องน้ำข้างหน้าซ้ายมือนะครับห้องน้ำข้างหน้าซ้ายมือ น่าจะเป็นตู้ขาวฟ้าตู้ขาวฟ้า
จริงๆ ตรงนี้ถ้าออกไปจะเห็นภูเขาหิมะครับแต่วันนี้อากาศมันปิดนะครับ
ได้อย่างเสียอย่างนะคะ ถ้าเห็นภูเขาสวยๆเนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นหิมะตกค่ะ
ไปดูไปดูพี่นุชไม่งั้นไม่ได้
ห้องน้ำตรงไหนครับพี่นก ด้านหน้าซ้ายมือนี่เลยครับด้านหน้าขบวนเลยนะครับ ห้องน้ำไปด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้าซ้ายมือเลยครับ ด้านหน้าขบวนเลยครับ
เสียตอน1元นะคะหยวนหยวน